ค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายผายก็จะพาเพื่อนๆมารดผัก หลังบ้านสวนครัวหลังบ้านเช่นเคยนะคะ รดผักเช่นเคยค่ะทุกวันทุกวันค่ะ ค่ะบ่รดก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะจ้ามันก็จะ บ่รดมันก็จะแห้งเนาะค่ะเนาะจ้า ก็จะแห้งมันก็บ่งามเนาะค่ะเนาะจ้าก็ต้อง รดน้ำเนาะค่ะเนาะรดน้ำทุกวันทุกวันเนาะค่ะเนาะจ้า ต้องรดน้ำทุกวันให้มัน สวยเนาะค่ะเนาะจ้าให้มัน เติบโต ค่ะผักสวยไหมคะเพื่อนเพื่อนดูสิคะ ผักสวยไหมคะเพื่อนเพื่อน สวยไหมคะผักเพื่อนเพื่อนสวยไหมคะผักสวยๆค่ะ ทำไมมันมืดจังสิเนาะบัดนี้เนาะ คือมืดเนาะจ้านี่ มันไม่สว่างเนาะค่ะเนาะจ้ามันมืดไหมคะ ผักสวนครัวตอนเช้าเนาะค่ะเนาะเช้าสายๆตอนเช้าเช้าตอนเช้าสายๆเนาะค่ะเนาะ น้ำก็ไม่ค่อยแรงค่ะน้ำไม่ค่อยแห้งค่ะ เช้าสวยๆแต่น้ำไม่ค่อยแห้งเนาะค่ะเนาะจ้า สวยไหมคะผักกาดค่ะผักกาด กาดกวางตุ้งผักกาด ผักกาดเซนะคะเนาะผักกาดเซนะคะเนาะ สวยค่ะเพื่อนเพื่อน ผักเช่นเคยค่ะทุกวันทุกวันค่ะหมดผักรดผักนะรดผักสวนครัวหลังบ้านเช่นเคยค่ะเพื่อนเพื่อน รดทุกวันค่ะไม่รดก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะตายนะคะต้องรดทุกบ้านทุกวันนะคะ ผักสวนครัวหลังบ้าน ผักกาดผักกาดเสเนาะค่ะเนาะจ้าผักกาดแต่โอ้เก็บไปคั่นส้มก่อนจ้าเพื่อนเพื่อน
บ่เก็บบ่เอาดอก
เก็บไปคั่นส้มค่ะวันนี้จะเก็บไปทำ
บ่ คันบ่คัน
ผักดองเนาะค่ะเนาะจ้า
บ่ บ่เก็บดอก
ผักดอง
หาเบิ่งแป้นไปใส่สลี ไปถอดซะก่อน มันจะมาเอา
ดองกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะจ้า จอบก็อยู่นี่ <laughs> จอบ ยาวแล้วค่ะผักกาดยาวแล้วค่ะ รดผักสวนครัวหลังบ้านเช่นเคยนะคะเพื่อนๆปลูกไว้พอได้กินเนาะค่ะเนาะใส่เจ็บใส่แรงใส่ง่าย ยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะค่ะเนาะจะพอได้กิน กับป่นเนาะค่ะเนาะกับน้ำพริกค่ะ ปลูกไว้ก็พอได้เก็บใส่เช้ามื้อแลงเนาะค่ะเนาะ บ้านนี่ก็ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะบัดนี้ล่ะค่ะมันสิงามเนาะค่ะเนาะในป่าใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะเดี๋ยวมันก็สวยเนาะค่ะเนาะจ้าโอ้ยลำดอกมันค่ะกำลังงามเลยค่ะนี่ยังบ่ทันได้เก็บเนาะค่ะเนาะ ในป่ายังบ่ทันได้เก็บค่ะ ก็แตกขึ้นใหม่เนาะค่ะเนาะเด็ดดอกอะ แตกขึ้นงามเนาะค่ะเนาะยอดใหญ่ๆใส่ปุ๋ยแล้วมันก็ยอดใหญ่เนาะค่ะเนาะมันก็อวบเนาะค่ะเนาะ ถ้าพระเด็ดแล้วก็เอาปุ๋ยใส่เนาะค่ะเนาะปุ๋ยใส่มันก็อวบขึ้นเนาะค่ะเนาะ ยอดใหญ่ๆเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะค่ะเนาะอยากให้ผักงามก็คือยูเรียกับปุ๋ยเกลือเด้อค่ะ ปุ๋ยเกลือกับปุ๋ยยูเรียเนาะค่ะเนาะจ้ามันจะได้ งามทันใจเนาะค่ะเนาะจ้า งามทันใจงามแบบ โอ้อ้วนอ้วนรั่วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็ตายขึ้นรถจ้า ทางนั้นก่อนค่ะหมดทางนั้นก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ รถทางนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อจ้ะ ทางนั้นก่อนรถทัวร์แล้วเนาะค่ะเนาะมาหดทางนี้กัน เบิ่งค่ะเบิ่งผักงามค่ะงามบ่ค่ะเพื่อนเพื่อนเบิ่งผู้น่ะค่ะแจ้งแป้งอยู่ค่ะงามงามค่ะนี่คือผักกาดเขียวเนาะค่ะเนาะจ้ะผักกาดเขียวใหญ่ค่ะ กาดเขียวใหญ่ค่ะ งามบ่จ้าเพื่อนเพื่อน ผักกาดเขียวใหญ่จ้า เขียวใหญ่มันงามเนาะค่ะเนาะ ผักกาดเซผักกาดเขียวใหญ่ เห็นบ่ล่ะพ่อใหญ่บักโคดุนน่ะมาไป บักโคดุนมาแล้วติ ไปจังไดพุ่นเนาะ กันว่า เมื่อมันสิไปตายมันสิไปตายอยู่อื่นไง ตายอยู่อื่นทางไหนพุ่น มันก็เลยได้หลายปีแล้วล่ะบ้างเนาะ ก็ได้โดนแล้วล่ะ ได้หลายปีอยู่ มา10 กว่าปีอยู่พ่อใหญ่ ผักสวนครัวค่ะผักสวนครัว รดผักสวนครัวหลังบ้านค่ะ เพื่อน รดผักขะน้ำกันค่ะผักซี่โคกกันค่ะผักซี่โคกกอเนาะค่ะเนาะกอบักฮุ่งเนาะค่ะ บักฮุ่งมาบักกอ รดไว้ถาฝนเนาะค่ะเนาะจ้า แม่นเป็นหน่วยได้มันก็บ่ตรงดอกค่ะยามมื้อแลงยามแลงเนาะค่ะเนาะ ฝนตกมาบัดเดียวถ้าละเป็นหน่วยผู้ยุเนาะค่ะเนาะจ้า ปีหน้าวันปลูกเอาใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ ปลูกเอาใหม่ ปีนี้ก็ได้กินซ้ำนี้ล่ะค่ะบักฮุ่งใหม่ ปีหน้าก็จั่งค่อยสิปลูกเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ ปลูกใหม่กินใหม่เนาะค่ะเนาะ ต้นปีกายมันหยังก็ได้กินซ้ำนี้นะคะปีหน้าก็ มันเป็นต้นไม้นะคะเนาะมันมายั่งดอกหดได้ก็สิว่ายั่งดอกเบิ่งทรงนี่ ใบก็หล่นเบิดเนาะค่ะเนาะเหลือแต่ยอดมันแหม หดได้ก็คือสิว่ายั่ง เพราะว่าดินมัน บ่มีน้ำหนักเนาะค่ะเนาะดินมันบ่มีเหงื่อ หดได้ก็ซ้ำบ่หดเนาะค่ะเนาะดินบ้านเฮา ดินบ้านคนอีดินภาคอีสานนี่หดได้ซ้ำบ่หดได้ค่ะบ่คือดินภูดินเขา ดินภูดินเขาเขานี่หดบ่หดก็ยั่งเด้ค่ะนี่ แต่อันนี้บ่หดบ่ได้ค่ะตาย ตายอย่างเดียวค่ะ ถ้าบ่รดน้ำมันก็ตายเนาะค่ะเนาะจ้ะตายอย่างเดียว ต้นบักฮุ่งไว้ค่ะ รดไว้ก็สิบ่ยังคือเก่าก็หดไว้จั่งซั้นล่ะพี่น้อง หดไว้พอมัน ฮอดไสก็ฮอดหั้นล่ะเนาะถ้ามันตายก็คือตาย แต่ก็รดน้ำไว้นั่นล่ะ ยามมันตายก็สร้างมันเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็รดน้ำไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ เพื่อมันบ่ตายก็สิได้ ฝนตกมามันก็สิได้ต่อยอดเนาะค่ะเนาะ น้ำไว้ก่อน ว้าว เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายผายก็รดผักเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะเก็บผักกันเด้อค่ะเด้อบาดนี้จ้ะ เก็บผักก่อนค่ะ เก็บผักก่อน มันดอกยาวแล้วเนาะค่ะเนาะจ้ะ จะเก็บบอกเนาะค่ะเนาะ มันดอกยาวแล้วแม่ ยายผายก็สิพาเพื่อนๆเก็บผักค่ะ กวางตุ้งค่ะ พุ้นน่ะค่ะ เบิ่งดอกมันเหลืองเห่ออยู่ค่ะ เห็นบ่ อยู่หลังบ้านเด้อค่ะ นี่บ่แม่นอยู่หนองเด้อค่ะ หลังบ้านค่ะ ผักสวนครัวหลังบ้านจ้า นี่หลังบ้านเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นอยู่หนองเนาะค่ะเนาะจ้า อยู่หนองอยู่พู้น สวนหนองต่างหากเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือผักหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ หลังบ้านค่ะ พุ้นน่ะจ้า ผักหลังบ้านค่ะ งามบ่จ้า เพื่อนๆ เบิ่งจ้า งามงามค่ะ เบิ่ง เก็บทางนั้นอีกก่อนเด้อค่ะเด้อจ้า นานทางนี้เนาะค่ะเนาะ เก็บแปลงทางนี้ก่อน ไปคั่นส้มกันจ้า ไปดองเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายผายก็จะมา ก็จะขอลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อค่ะเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย